ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมโอมมี่ใจเกเรนะครับผมอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Toilet Power Descent นะครับผม จะออกเสียงผิดไปหรือเปล่าก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีภาษาอังกฤษผมไม่แข็ง <laughs> ครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นโหมดยากนะครับผมก็มาลุยกันเลย เซตที่ผมจะเล่นนะครับก็จัดตามผมเลยนะครับ โอเคครับด่านแรกเราก็วางตัวแรกเลยก็วางเป็น Dark Skipper Man นะครับ ผมแนะนำให้เปิด auto skip ทิ้งไว้นะครับเพื่อให้มันเร็วขึ้น ต่อไปก็อัพเป็นเลเวล2นะครับ แล้วก็วางตัวเงินลงไป แล้วก็อัพ Dark Skipper Man เป็นเลเวล3นะครับ แล้วจากนั้นก็วางตัวเงินให้ครบ4ตัวเลยนะครับ แล้วจากนั้นก็รออัพ Dark Skipper Man ให้ตันเลยนะครับ ต่อไปก็รอวางตัวนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวรอเงินครบ400ก่อน โอเคครับผมพอวางตัวนี้เสร็จแล้วก็รออัพถึงเลเวล4เลยนะครับ พออัพตัวนี้ถึงเลเวล4แล้วต่อไปก็ไปอัพตัวเงินให้ถึงเลเวล3ทุกตัวเลยนะครับ พออัพตัวเงินถึงเลเวล3ทุกตัวแล้วต่อไปก็วางตัวหุ่นยนต์เพิ่มเลยครับ แล้วจากนั้นก็อัพให้ตันเลย แล้วจากนั้นก็วางเพิ่มอีกตัวครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยอัพให้ตันทุกตัว ให้วางตัวนี้ไปให้ครบ5ตัวแล้วจากนั้นก็อัพให้ตันทุกตัวเลยนะครับ จากนั้นก็เอา Dark Speakerman ออกครับ แล้วจากนั้นก็อัพตัวเงินให้ถึงเลเวล 5 ทุกตัวเลยนะครับ ถึงเวลาพี่ใหญ่ของเราออกโรงแล้ว แล้วก็อัพพี่ใหญ่เราให้ตันเลยนะครับ พออัพพี่ใหญ่ของเราตันเสร็จแล้ว แล้วก็วางพี่ใหญ่เราให้ครบ 6 ตัว แล้วก็อัพให้ตันเหมือนเดิมเลยนะครับ ตัวเงินของเราให้ขายทิ้งไป 2 ตัวนะครับ แล้วก็วางพี่ใหญ่เราไป 2 ตัว แล้วก็อัพให้ตันเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ